สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 6 เมษายน คุณได้2เหรียญกลับหัวส่วนเขาเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะกลับหัวเหมือนกัน ช่วงนี้อาจจะยังไม่มีเวลาให้กันมากนะคะ โดยเฉพาะฝั่งคุณเนี่ย2เหรียญขึ้นมากลับหัวเนี่ยแปลว่าที่ผ่านมานะในอดีตนะคะ ก็มีอะไรต้องทำเยอะอาจจะงานยุ่งหรือว่ามีภาระเยอะนะคะ ปัจจุบันก็เช่นเดียวกันไม่มองว่าคุณค่อนข้างที่จะต้อง balance ชีวิตนะคะของตัวเองกับความสัมพันธ์มากพอสมควร ได้พลังงาน Finance and Career ด้วย แปลว่าเรื่องของงานเนี่ยมีความสำคัญมากๆในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นอุปสรรคในความรักเป็นไปได้ไพ่เขาเป็นเด็กถือถ้วยกลับหัว บ่งบอกว่าเขายังไม่จะรู้ใจตัวเองเท่าไหร่ในช่วงนี้นะ บางทีอาจจะแอบน้อยใจ หรืออาจจะพูดอะไรที่มันกระทบกระเทือนจิตใจของคุณเป็นไปได้นะคะ ช่วงนี้ยังไงก็หลีกเลี่ยงการเถียงกันไปก่อนนะ มันยังไม่สามารถจะหาตรงกลางได้นะคะ ยังไงก็ต้องรอเวลารอพลังงานที่มันดีกว่านี้ก่อน มี compromise ขึ้นมาแปลว่าอนาคตเนี่ยยังสามารถที่จะเคลียร์ใจกันได้นะคะ ยังสามารถที่จะไปต่อได้